ตอนที่ 2 แสงตะวันกับคำสัญญา รุ่งเช้า เสียงไก่ขันปลุกชาวบ้านให้ลืมตาตื่น หมอกขาวลอยคลอเหนือท้องนา เสียงหมาเห่าจากท้ายหมู่บ้านดังแว่วมาอย่างคุ้นเคย ครอบครัวเล็กๆ ออกมายืนที่แปลงนา ต้นกล้าอ่อนสีเขียวสด ชูยอดรับแสงอาทิตย์แรกของวัน พ่อก้มลงจับมือเล็กๆ ของลูกชาย เจ้ารู้หรือไม่ ดวงตะวันไม่เคยท้อที่จะขึ้นใหม่ทุกเช้า มันสัญญากับชาวนาว่า หากเราไม่เกียจคร้านและหมั่นเพียร ต้นข้าวจะเติบโตให้เราเก็บเกี่ยวเสมอ เด็กชายเงยหน้ามองตะวันด้วยสายตาจริงจัง ก่อนเอ่ยเสียงดัง งั้นผมก็จะสัญญากับพ่อแม่ โตขึ้นผมจะไม่เกียจคร้าน จะดูแลทุ่งนานี้ให้เขียวงามเหมือนวันนี้ แม่ยิ้ม ดวงตาเป็นประกาย น้ำตาแห่งความปลื้มปริ่มเอ่อคลอ ระหว่างวัน ครอบครัวช่วยกันหาบน้ำจากบึงมาใช้ เด็กชายพยายามถือไม้คานหาบน้ำ แม้น้ำจะหกกระเซ็น แต่เขาก็เดินยิ้ม ไม่ยอมบ่นสักคำ แม่หัวเราะเอ็นดูพลางกล่าวว่า ความเพียรไม่ใช่การทำโดยไม่ล้มเหลว แต่คือการไม่ยอมแพ้เมื่อพลาด บ่ายนั้นเอง ลมแรงจากภูเขาพัดโหมผ่าน ทุ่งข้าวต้นอ่อนเอนล้มระเนระนาด เด็กชายตกใจ แต่กลับรีบวิ่งไปใช้สองมือเล็กๆ ประคองต้นกล้าให้ยืนขึ้น แม้จะเซบ้าง ล้มบ้าง แต่พ่อแม่ก็เข้ามาช่วยเสริมแรง พ่อยิ้มภูมิใจ เอ่ยกับลูกว่า ลูกพ่อ เจ้าได้เรียนรู้แล้วว่า ความเพียรต้องคู่กับความอ่อนโยน หลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน ครอบครัวนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ กินข้าวห่อใบตองที่แม่เตรียมมา พ่อเล่านิทานเก่าแก่ของหมู่บ้าน เรื่องชาวนาผู้ไม่เคยท้อ แม้ภัยแล้งจะรุนแรง จนในที่สุด ดวงอาทิตย์มอบพรให้ข้าวงอกงามเต็มทุ่ง เด็กชายฟังด้วยตาเป็นประกาย ก่อนพนมมือขึ้นฟ้า กระซิบกับดวงอาทิตย์ว่า ผมก็จะไม่ท้อ ขอให้ทุ่งนาของเรางดงามตลอดไป ตกเย็น พระอาทิตย์ค่อยๆ ลับฟ้า แสงทองสาดไปทั่วนา นกฝูงใหญ่โบยบินกลับรังอย่างพร้อมเพรียง ครอบครัวเล็กๆ นั่งกอดกัน มองฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสี พ่อเอ่ยปิดท้ายด้วยเสียงอ่อนโยน จำไว้นะลูก แสงตะวันอาจลับไปทุกเย็น แต่ก็กลับมาใหม่ทุกเช้า เหมือนกำลังใจที่ไม่มีวันหมดสิ้น เด็กชายยิ้มกว้างกอดพ่อแม่แน่น เสียงหัวใจของครอบครัวประสานไปพร้อมกับเสียงทุ่งนาที่กำลังไหวซู่ซ่า ทิ้งท้ายค่ำคืนด้วยความหวังและความรักอันไม่มีสิ้นสุด